สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับผมในเกม Roblox นั่นเอง ซึ่งมาพบกับผมในช่อง เรียนรู้อีกแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมนั้นก็มาอยู่ในร้านพิซซ่าแห่งหนึ่งนะครับ ใน อี พี สองของผมเองนะครับ มาเราต่อ อี พี สองกันเลยครับ มา เฮ้ยกัน โอ้โห ดูโครงกระดูกพวกนี้สิ โชคดีนะเนี่ยที่เราเป็นหุ่นยนต์น่ะ เอามา ไปไปไป เออชึบ ยากจังเลย เออ เออ เปิดได้แล้วล่ะ วิ่งขึ้นไปสินะ ไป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  หนามนี่ล้มไว แต่กับเดอะเฟส มาถึงแล้วสินะ โอ้ยโอ้ยโดนบดโอ้โห ยังไม่ทันกระโดดเลย ชิบ โอ้โห ยากเกิน ชิบอย่างน้อยฉันก็เคยเล่นเกมนี้มาก่อนแล้วอย่างไรก็ต้องผ่าน ชิบ ไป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  ไปสิเร็วไว้ ไม่มีเสียงเครื่องอะไรแล้ว เราต้องอยู่ขอบขอบไว้ อยู่ขอบขอบแล้วก็กระโดด เกือบ เสร็จสักที เอ้ยอะไรเนี่ย ให้ลงไปเหรอ ลาวานี่มัน ไหนขอดูลง เดี๋ยวก่อนนะ ให้ฉันลงไปดาวลาวาเหรอไม่ฉันยังไม่อยากตายนะ ไม่ ฉันตายเหรอ นี่มันในเกมการ์ตูนทำอะไรก็ได้นี่นะ ลาวา เป็นบาดพยักเลยก็ได้นะเนี่ย โหพูดไปก็ร้อนไปร้อนผิวหนังหมดแล้วเนี่ย ร้อนผิวหนังแล้วมันหนาวหรือเปล่าโอเคพูดผิดร้อนร้อนเออหูลาวา ลอก ไม่สิลวกฉัน ขึ้นตรงนี้เหรอชิบ เออ ชิบ ชิบ ชิบะ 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 ขึ้นไปไหนตรงนี้ หืมเรามาถึงทางออกแล้วเหรอ โอ้ในที่สุดฉันก็ออกจากร้านพิซซ่าผีๆบ้าๆตรงนี้ได้สักที เฮ้ยกลับบ้านดีกว่า มันมาแล้วช่วยด้วยอะไรอะ เฮ้ยทำไมอยู่ดีฟรีไฟมา เฮ้ย เสียงหัวเราะนี่มัน เจ้าคุณลุงบ้านี่มันยังไม่ไปอีกเหรอเนี่ย อย่าตามมานะเว้ยไอ้ลุงบ้าฉันจะกลับบ้าน ผมไม่ให้แกครับ แกจงกลายมาเป็นเนื้อหน้าแบ็คเน็กปโดนีให้ฉันเหรอ ไม่ ฉันไม่ต้องการเป็นตัวอะไรทั้งนั้น ฉันอยากจะกลับบ้านแล้วฉันก็ไม่อยากเป็นตาแบ็คโดนีและฉันก็จะไม่กินพิซซ่าอีกตลอดไปโดยเฉพาะหน้าสับปะรด มีคนเอาชิงช้าล้มด้วยแฮะ โอ้ เล่นเครื่องเล่นนี้สักหน่อยคงไม่เป็นไร เออวี โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวเพลงลาไปเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะครับ อ๋อและอีกอย่างทำรู้ใหม่ๆ เอออันนี้สอนไปแล้วเมื่อหน้านี้เออเอสอนอะไรอีกนะ อืม ไม่มีอะไรเฮ้ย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 โอ๊ยเจ็บ โอ้โห ไม่เออชนต้นไม้เออชนกระแพงอีก เออโอ้โหเจ็บนี่แหละครับทุกคนโอเครู้แล้ว แชร์ความรู้นี่เรื่องใหม่ๆนั่นก็คือถ้าเกิดน้องๆหนูๆวิ่งไวเกินหรือถ้าเกิดเราไปสนใจอย่างอื่นแล้วเรากำลังวิ่งอยู่เนี่ย เราอาจจะเกิดอุบัติเหตุเหมือนพี่แบบนี้ก็ได้นะดูนะ หรือว่าเงี้ยแหละ เผลอๆคุณอาจจะก้มดูโทรศัพท์แล้วก็ไปชนเสาไฟอย่างนี้ อุบัติเหตุมีได้ทุกที่งั้นสำหรับที่นี้ผมขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับแชร์ความรู้ใหม่ๆให้กับเพื่อนคุณ สำหรับที่นี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ตืดดึงดึงตืดตืดดึงดึงตืดตืดดึงดึงตืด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 ดึง